เฮ็ดผมใหม่วันเล็กหน่อย
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณป้าดวงเฮงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาละ
ลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะเนาะ
บ่ไปไสล่ะครับวนเวียนอยู่น้ำมูนี่แหละครับ
เสียวมันได้สามตัวแตกอีดีไปอย่างนี้
มันต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ครับเห็นบ่เพลงกอดจักรพันธ์
เออ
<laughs> ต้องมีล่ะสามตัวแตกเพราะว่า
อืม เก็บเนาะบางนั้นเนาะ
ครับ
คันเฮาเอาบ้านเลขที่ใส่นี่17นี่เนาะ417นี่เนาะ
บ้านเลขที่41เนาะ
แม่น
จับใส่7ดิ
อืม
เดี๋ยว สามตัวแตกจะเทื่อไป
เอาก็เต็บปุ่นละตั้งแต่อัน ตัววันไทยปุ่นว่า โอ้ยมันก็580มันก็บ่ได้ลงแต่ว่าเฮาฝันได้ซื่อเนาะ เฮาฝันได้ซื่อเที่ยวอยู่นี่สามตัวนี่
อ๋อ ครับตั้งแต่ทายมานี่ยังบ่สามตัวแตกเนาะ
แม่น
โอ้ยงวด063ตีลังกาออก 093มีงวดนั้นล่ะใกล้เคียง
เออมันก็บ่แม่นแตกเลยหั่นน่ะ
ครับบ่แตกบ่แตกครับงวดนั้นบ่ตรงบ่ถือ
บ่ตรง มันที่มันตรงที่สุดก็คืออัน106แต่ว่ามันบ่ทันทาย
ครับช่วงนั้นบ่ทันได้
อ่า
ลงคลิปเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวนี่ล่ะ มอง งวดหน้านี่ล่ะสามตัวแตก
แม่นบ่ เอาจังๆเลยบ่
<laughs> เอาจังๆครับผม
เอาเอาเอา
เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้ตองวดปกติสิฝันดี
จังว่ามันสิเป็นเลขบ่ หรือมันสิ
เป็นรถดิครับคันฝันเป็นรถตัวเลข
แม่นบ่
เพราะว่าฝันตองวด <laughs> คันเราเปลี่ยนน้ำก็สิต้องหามาใส่แล้ววันนี้ต้องตี
แม่นบ่
ให้ใส่ตัวเลขให้มันถูกไปจังซั่นนะ
ฝันว่าขี่รถคันนี้ล่ะ ไปเพราะว่าเฮาเริ่มขายของหั้นนะ
เริ่มขายของ
ขายเสื้อผ้านี่ล่ะ
อีเขียว
แม่น
3705นี่บ่ครับ
แม่น บัดนี้ เข้าไป สิไปซื้อพวกที่เฮาบ่มีหั้นนะเฮามาขายเติมกันนะ
ครับ
เฮาสิไปซื้อผ้าถุงว่าซั่นผ้าถุงมันบ่หลาย
ครับ
แล้วเฮาเลยสิได้ไปเบิ่งว่าเฮาอันไหนทรงไหนมันงามเฮาก็สิซื้อมาเติมของเจ้าของจังซี้นะ
ครับซื้อมาใส่ร้านเพิ่ม
แม่น
ครับ
เฮาสิมาไล่ขายหั้นนะ บัดนี้กลับไป มีผัวกับเมีย อันเจนะ เฮาบ่เคยรู้จักดอก บ่เคยมีในตลาดนะคะ
ครับ
ผัวกับเมียหั่นจักแม่นไผ ผู้หญิงก็งามงาม เขาก็เลยไปคุย อันถ้าอันเอาหลายนี่สิลดราคาให้เฮาบ่ว่าจั่งซี้
ครับ
แลกเปลี่ยนได้บ่ เขาก็ว่าได้ได้ว่าซั่นมาเอาโลดว่าซั่นไปเรียกเบิ่ง เขาก็เลยไปหยิบเบิ่งผ้าถุง ผ้าถุงตัวนี้นั่น คิดราคาเท่าใด
ครับ
เขาเลยว่าคิดราคา700 คิดราคา700ราคาส่งว่าซั่นอ้าวคือสิส่งแพงแต่ต่อรองราคาได้บ่เฮาว่าจั่งซี้
อื
ต่อรองราคาได้บ่คันเฮาเอาหลายแล้วเฮาซื้อประจำ
ม ครับ
เฮามาซื้อประจำนี่สิลดให้เฮาบ่แล้วก็สิเปลี่ยนได้บ่
ครับ
ได้ได้ได้มาเอาโลดมาเอาโลดว่าซั่น
ได้มาเอาโลด
มาเอาโลดว่าซั่น
นั่นเดะมันสิบ่เป็นจั่งใดตัวเลข 700กับ3โตพุ่นนี่ครับนั่น700มาแล้วเห็นบ่
แหน่ อัน บัดนี้เฮาก็เลยว่า สิเฮาสิขอราคา146 บาท
อืม
เฮาต่อรองกับเขาเฮาสิเอาหลาย
ครับ
เฮาสิเอาประจำเฮาสิมาเอาซุมื้อหั้นนะ เฮาว่า
ต่อรองจาก700เป็น146
แม่น ตอนแรกเขาสิเอาค่าสั่นเอา500ซะว่าซั่นเขาว่า เฮาก็ยังบ่ตกลง
อ๋อยังต่อรองกันอยู่ครับผมครับ
ตอนแรกเขาว่า 700บัดนี้เฮาว่าลดลงอีก
ครับ ครับ
เฮาว่าจั่งซี้เฮาสิมาเอาซุมื้อ
ครับ
เฮาสิออกมาเอาซุมื้ออะไรว่าจั่งซี้ บัดนี้ค่าสั่น500ซะว่าซั่นเขาบอกมา
อื ม ครับจาก700ลดแล้ว200เหลืออยู่ 500ครับ
เหลืออยู่ 500บัดนี้เฮาหลุดเว้าออกไปว่า เอาจั่งซี้เฮาสิมาเอาซุมื้อ
ครับ
ว่าซั่นบอกว่า เฮาขอ146 บาทได้บ่
บู๊ย จาก700ให้เขาลดเหลือ146บ่
แม่น เฮาก็เลยว่าบัดนี้เขาก็คิดเพิ่นนั่นกันย่างไปหาผัวอยากขายเด้
ครับ
อยากขายเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาว่าเฮาสิเอาประจำ เฮาสิเป็นลูกค้าประจำ
ครับเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็ว่าได้ครับ
แม่นลูกค้ารายใหญ่ว่าซั่น ย่างไปหาผัว ไปเจอ ผัวก็ย่างนำก้นเมียมา ว่า คันเฮาขอราคานี่นะเฉพาะผ้าถุง เฮาว่าจั่งซี้เฉพาะผ้าถุงเสื้อเนี่ยที่เฮาสิคิดราคาต่างหากเฮาสิบ่รวมกัน
อืม ครับ
ราคาที่อันนี้แต่ว่ามื้อนี้สิเอาผ้าถุงก่อนเฮาว่าจั่งซี้เพราะว่าเสียเฮาหลาย
ครับ
ว่าจั่งซี้
อืม
ผัวเราย่างมาไกลมาเบิ่ง มันก็งามดีแล้วเนาะมันก็งามดีแล้วเนาะอยู่โอ้ยงามกับจังมันก็จังสิได้ขายคันบ่งามเฮาก็บ่ซื้อมาขายแล้วเนาะเฮาก็ว่าจั่งซี้
อืม ครับ ผ้าถุงมีแต่ผืนงามๆดีเขาว่า
แม่น
ก็คือประมาณว่ากำลังต่อรองกัน
กำลังคิดอยู่ว่าสิลดให้เฮาบ่นะ
อ่า อ๋อเขาก็บอกว่า
มันก็มีแต่งามๆนี่เนาะมีแต่งามๆนี่เนาะต้นทุนมันก็สูงต้นทุนมันสูง
ครับ อืม
ต้นทุนสูงอยู่ข่อยก็มาซื้อราคาส่ง
อ่า
ข่อยก็เอาซื้อไปขายต่อคือกันแม่ค้าก็แม่ค้าต่อรองกัน
<laughs> คันแม่นบ่แม่นความฝันบ่แม่นความจริงนี่เขาไล่ออกจากร้านแล้วที่ครับ
<laughs> บ่ดีบ่ไรดิแม่ค้าแบบนั้นแม่ค้าแบบนั้นสิบ่ไล่กัน
บ่
ราคาต่อรองสิขายส่งกับขายส่ง
จาก 700ลงมา146
<laughs> ไอ้บักไอ้ผู้ชายได้ว่าโอเคว่าซั่น
โอเค
โอเค โอเค คันสิมาเอาซุมื้อว่าซั่น้
โอ
เขาว่าโอเคว่าซั่น
แม่นน่ะดิครับบาดนี้คันว่าโอเค
สิว่าจังไดมันสิแม่นอยู่บ่
ผู้สามีนี่ผู้เมียนี่ตัดสินใจบ่ได้
ตัดสินใจบ่ได้ต้องไปเอิ้นผัวมา
ก็เลย ไปเรียกสามีมา
เอิ้นสามีมา
บาดนี้ก็
คุย
ต่อรองกันบาดนี้สามีโอเค
โอเคว่าซั่นโอเคว่าซั่น
แม่นแล้วล่ะป้าบาดนี้
เฮาก็ไปค้นมาแล้วไปเอาอีเขียวเนี่ยไปค้นผ้ามาเต็มหลังรถ
ครับ อ๋อได้ผลมากลับมาพร้อมเลย
ค้นมากลับมาบ้าน
อืม
กลับมาบ้านหลังนี้
ครับ
กลับมาบ้านหลังนี้ ยายดูว่า มึงก็ไปต่อเขาโพดเขาเหลียเนาะ
อ๋อ เอาอันนี้พูดว่าตัดปิดท้าย
กูปิดท้าย มึงคำว่ามึงบ่ผิดดอกเนาะ YouTube
ครับว่าเป็นหยัง
มึงก็ไปต่อเขาโพดเขาเหลียเนาะก็ย้อนเขาให้มึงว่าซั่นว่า
เออ เออ
โอ้ยแม่ข่อยก็เอามาขายเขาเลยวาจั่งซี้ข่อยก็เอามาขาย
อื ม ครับ
ก็มาขายว่าซั่นดอกมาขายต่อเขาเลยวาจั่งซี้
ครับ
หัว <laughs> ขึ้นที่หันยายก็ได้เขาสิเป็นหยังบ่ฮะ
<laughs> แล้วถึกใจแล้ว
ถูกใจแม่นบ่
เราถึกใจครับเราจังเป็นจังซั่นเนาะ แสดงว่าย่านี่ถึกใจแล้ว โอ้แต่ว่า
สิบ่หนึ่งสิบ่หนีจะเพียสมกับสี่นี่แหม
โอ้1กับ4มันมา2งวดติดเลยเนาะครับเนาะ411บัดนี้ก็เป็น 416
แม่นมันบ่หนีบ่
41เอ้ยบ่แม่น416 417เอ๊ะห่วยผมกับ
411
<laughs>
แล้วก็417
ผมเมาเลขอยู่มันเศร้าอยู่
<laughs> ตื่นเถิดตื่นเถอะงวดใหม่สิมาแล้ว <laughs> งวดใหม่สิมาแล้วอยู่นี่นะ
เมาเลขแต่ว่าในมอในเศร้าอยู่
เออ
จาก411งวดวังหัน417บาทนี้มา146
146
หรือสิเป็น416ก็ได้ แม่นบ่ครับ
มันอาจสิเป็นจั่งซี้
โอ้ยคันสิอยู่ฮอด3งวดป่านนี้นี่ โอ้ย
มีแต่บนเด้
อันตัวมันซื้อง่ายไหม
บ่แม่นมันมาสองเที่ยวมีแต่บน
แม่นครับ
แต่ว่าต่อมานี่เฮาคิดว่ามันสิเป็นมันสิลงมาล่างบ่ฮะ เลขสองตัวนี่ มันสิจั่งใด
บ่แน่ที่ครับ บ่มีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่ามันจะอยู่บนอีกก็ได้
แม่นบ่
ครับ เบิ่งเก่าดูเอา093 แม่นบ่ครับ
แล้วก็ 196
196เห็นบ่519
แม่นบ่สามรอบแม่นบ่
<laughs> แม่น ครับ
ต่อกันนะแม่นบ่เออแม่นแม่น
แม่นครับ 3 รอบติดเลยเก้าอยู่บน
ก็บ่
แล้วจังค่อยมา92บาทนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น92คนมาล่างเนาะ
แม่นครับ92 ค่อยมาล่าง
แม่น
ถ้าจะเป็น411 417 416ก็เป็นไปได้คือกันครับ
อืม
โอ้ยคันแม่นเลข4กับเลข1ปักหลักอยู่ที่หลักร้อยกับหลัก10 3งวดติดนี่นะ
เฮ้ยสิแตกแล้วบ่นี่ สามตัวแตกแล้วบ่นี่
บ่แน่เด้ครับป้าเลขตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ดิ
ว้าฮ่าแหมมาฮอดบ้านดีใจหลายว่าลูกสาวไปต่อเขาคัก
แม่น นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะประเด็น <laughs> มันมีอยู่2จุด ผู้เมีย3จุดดิผู้เมียก็บอกว่าได้ได้ได้แม่นบ่
อ่า
ผู้เมียก็บอกว่าได้ได้ได้ที่คุยกันว่าสิมารับแม่นบ่มารับประจำแม่นบ่
อ่า อ่า สิมารับประจำ
แต่ว่าสิเอาราคาส่งเขาก็บอกว่าได้ได้ได้
เอาค่าส่ง อ่า
พอมาต่อราคากันแล้ว
อ่า
ผู้เมียตกลงบ่ได้ต่อมาที่ 146เนี่ยก็ไปเอิ้นผู้ชายมา
ตกลงบ่ได้ อ่า อ่า
ผู้แฟน
อันที่ว่าอันว่าได้ได้นี่คือบ่ทันตกลงราคากับเฮา
แมนตกแมนครับตกลงบ่ทันได้ตกลงราคาแต่ว่าตกลงว่า
อ่า อ่า
ให้สิขายให้
อ่าสิขายให้ราคาส่ง
ราคาส่ง ตกลงแล้ว
อืม
ผู้สามีมากับมาตกลงราคาบาทนี้ 146โอเคเราว่าแม่นบ่
อ่า เออโอเคว่าซั่น
กลับมาฮอดบ้าน
อ่า
ย่าก็เว้า นิดนึงอยู่ว่าก็ไปต่อเขาเกินไปเนาะ
อ่า มึง บอกกับลูกเนาะมึงก็ไปต่อเขาคักเขาแน่โพดเนาะว่าซั่น
ครับ เออ เออ
เว้าแล้วหัวฮ่าๆโอ้ยบอกไอ้เพิ่นว่า
เออแต่ว่าก็ถึกใจ
<laughs> ถูกใจ ถูกใจแห้งอะนะ
พูดตำ ประมาณว่าเว้าแต่นิดนึงเนาะแต่ว่าก็ถูกใจ
เออ เออถูกใจ
ครับเพราะว่าหัวเราะขึ้นมาถูกใจ
เออหัวเราะฮ่าๆขึ้นมา
3คนนี่ แต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายในฝันนี่บ่รู้ว่าเป็นไผแม่นบ่ครับ
บ่เคยเห็นเลยแต่ว่าผู้งามผัวก็หล่อเมียก็ผู้งาม
บ่เคยเห็นนั่นล่ะ ครับ ครับ
เสื้อผ้ามีแต่งามๆมีแต่โตงามผ้าถุงนี่มีแต่งาม
มีตาโตงามๆครับ โอ้
ๆคนใส่รถนี่ทีนี้บ่หนีบ่รถก็ได้
แขนรถ กับบ่แน่คือกันครับแต่ว่าเฮาเอาจังซี่บ่เล็งไปตรงไอ้
37 แต่ว่าเฮาก็เขียนไว้เนาะเลขรถเนาะ
ครับ
เลขรถเฮาก็เขียนไว้คือเก่าล่ะ
เขียนทะเบียนรถไว้คือเก่า
เขียนไว้คือเก่า
700จับบ่ครับ
จักอยู่มันอยู่ในเลขรถอะดิ
ครับ
500มันก็อยู่ในเลขรถอะดิ
หาเราอยู่ในเลขรถบ่
แม่น
แต่ว่า700นี่คือยังบ่ทันได้ตกลงกันยังบ่ได้เอา 500ก็ยังบ่ได้เอา
บ่ทันได้ตกลง 500ก็บ่ทันได้ตกลงกัน
มาตกลงมาเอามา ตกลงกันได้ที่
146 บาท
146ตรงนั้นก็คือ จุดที่พอใจทั้งสองฝ่าย
แม่น
เอาตัวนี้แล้ว
เอาตัวนี้บ่
ครับ
แต่ว่าอันส่วนนั้นมันก็อยู่ในรถอยู่แล้วเนาะ
ครับเป็นเลขทะเบียนรถไป
แต่ว่าเฮาก็เว้าแล้วแต่ FC เพิ่นสิคิดเอาล่ะ
ครับ
อันนี้คือให้ขอคิด
มือนี้วันที่17ครับ
แต่ว่าบ่ได้หลายตัวดอก
ว่า แบ่ง
เที่ยวหันได้หลายตัวเจ็ดคู่
ว่าจะถึงเดียว เนาะ
เจ็ดคู่มากแรกๆเลยแต่ว่ากับบาทสรุปแล้วก็บ่หลายดิ
ตอนที่
อืม
เน้นตอนที่คัดให้6หางมือสุดท้ายที่มาฟันให้3หาง
อืม
งวดที่ผ่านมา ครับ เลขน่ะหลายตัวอยู่แต่ว่าสรุปให้บ่หลายตัว ถือว่า
รวมๆทั้งหมดน่ะเลขมี11คู่
ครับ
เฮาเบิ่งน่ะ
11มันบ่
11
คัดออกมา
วัดเออ
6ฟัน3
แม่น
รอบนี้ต่องวดบ่แม่น7คู่ 7 หาง
แต่ว่าผู้ลางคน20กว่าคู่ก็มีนี่แหล้ว
<laughs> บ่
เฮาก็บ่ได้ว่าดอกเออ
บ่เป็นหยังเพราะตัวเลขความฝันเฮาก็พยายามจับออกมานะครับ
แต่มัน พอจับออกมาจับออกมาแต่ฟันแรกเนาะ
ครับ ครับเอา
เฮาก็มา
สรุปว่า146 นะครับเนาะ146แล้วกา
อืม
เลขทะเบียนรถคือ
305อ่า
3705นะครับฟันแรกครับ มีเลข3ตัวได้3ตัวเม็ดเดียว
แม่น
นี่คือฝันตองวด
แม่น
3ตัวแตกนะแม่งวดนี้
เออเอาย่ายย่ายมาอย่ามาหัวซื่อๆเด้อ
ครับ
ให้ถูก
ครับเอาโอเคครับผมกะ เดี๋ยวจังไหนกะจังค่อย ความเคลื่อนไหวคืบหน้าจังไหนกะจังค่อยเว้าสู่ FC เพิ่นฟังต่อไปเนาะ
แม่นตัววันที่ 17 เนาะยังเหลือตั้งหลาย
ครับ
บักหลายมื้อเนาะ
เอาเดี๋ยวผมเริ่มเขียนตัวเลขเดี๋ยวผมเขียนไป
อืม
ต่องวด146 บาทเนาะครับ
146 บาทกับทะเบียนรถนั่นล่ะมันก็ถือกันใน700ใน500อยู่ อืม
ทะเบียนรถที่ไปค้นผ่านนี่เนาะ
แม่น
3705
อ่า
ทะเบียนรถ
ตัดอยู่บ่นี่
ฮะ
ตัดสองตัวอยู่บ่
เอ๊ะมันตัดอะไรครับ
แต่บ่มันตัดก็ได้เนาะอืมเดี๋ยวค่อยตัดออก ฝันย่ำก่อนค่อยตัด
โอ้ยกันเลขเม็ดเดียวจังซี่มาหาตัดดิตัด
แม่นบ่
แม่นครับเลขจังนี่แต่ว่าเป็นเลขเม็ดเดียว
อืม
พอปกตินี่เวลา FC เพิ่น ไป พิจารณาไปลงทุนเพิ่น สิรู้จักอยู่ว่าสิจับจังไหน
อืม
นี่ครับ ต่องวดของคุณป้าดวงเฮงงวดวันที่1มีนาคม2565ครับได้เร็วอีหลีครับผม นะครับหลังเลขออกปุ๊บ คืนต่องวดนะครับและที่สำคัญคืนต่องวดและคืนก่อนหวยออก เป็นคืนที่มีความแม่นยำในความฝัน แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ เป็นฝันสุดท้ายเนาะ ฝันสุดท้ายที่ลูกไส้เอารถมากไหมครับ
มาอย่าอันมาเน้นเนาะมันสิมา
ครับบัดเน้นแมน
บ่มาเน้นบนดอกบ่ลงรถนะ
มาลงรถนะติ
อ่าบ่ลงรถนะ
ครับ
อืม
รอบนี้146เม็ดเดียวครับผม ส่วนทะเบียนรถที่เอาไปค้นผ่าก็คือ3705นะครับเขียนไว้ให้เบิ่ง นะครับแต่ว่า ตัวเลข ที่ตกลงกันได้อีหลีก็คือ146ซึ่งเป็นราคาต่อรองในการ ซื้อ
แม่น
ผ้าถุง
แม่น
นะครับราคาส่งจะรับมาขาย
มาหอดบ้านพ่อใจแห้งหลายว่าลูกสาวไปต่อเขาคักเขาแน่ <laughs> ต่อเลย
ต่อได้ราคาถูกเนี่ย <laughs>
<laughs>
แต่ว่ากล่องคือเป็นทรงมั่วๆเนาะมึง
มันสิได้บ่ล่ะ
กล้องกับมั่วคนกับมึนบ่ทันหายป้าจะจังได๋ดิเดี๋ยวนี้
อ่า กาแฟหมดแก้วนึงแล้วก็ยังบ่คือตื่นบ่อยู่นี่
ครับกาแฟ หมดแก้วนึงแล้วไอ้ อีหยังก็ไอ้เอ็มร้อยบ่คืออีหยังเครื่องดื่มชูกำลังนะ
อย่ากินหลายเด้อเด้ออย่ากินหลายเด้อ เอ็มร้อยนะ
กะกินมาจากวัดอาจารย์ไข่แล้วเนี่ยไปหาอาจารย์ไข่มาเมื่อเช้า
เอ็มร้อยเนาะอย่ากินหลายหลาย
ครับ
เห็นบ่นายนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่า
มันบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
บ่ค่อยดีปานใด
ครับ เอามานี่ก็16นาทีแล้วครับจังไดก็สิรบกวนป้าดวงเฮงซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวถ้ามือแรงฝันอีกมืออื่นก็จังค่อยจะมาใหม่
นะสิมาดูแท้
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
<laughs> เขาสู้เศร้าเขาแรงคืออาจารย์ไข่นี่บ่